สวัสดีค่ะพบกับเอเลดี้ผีแดงนะคะ คลิปนี้เราจะมาคุยก่อนเกมนะคะ วันนี้ทีมรักของเรามีโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนสิงห์บลูเชลซีเวลาดีดีตี 2:15 ดึกอีกแล้วนะคะ ผลงานของเจ้าบ้านนะคะ สิงห์บลูเชลซีเนี่ยไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดต่อกันในลีกนะ นัดล่าสุดเจอกับเบิร์นลี่นะคะ ก็เสมอกันไป 2-2 ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นนะคะ ผลงานก็ไม่ดีเลยนะคะ ล่าสุดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะก็อย่างที่เห็นนะคะ เล่นกันไม่ดีนะ เสมอมาได้ 1-1 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เพราะมันมีโอกาสที่จะแบบแพ้ได้เลยนะ ในการเล่นนัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ตารางคะแนนตอนนี้นะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 มี 48 คะแนน ส่วนเชลซีค่ะอยู่อันดับที่ 12 มีอยู่ 40 คะแนนนะ ทางด้านความพร้อมนะคะ เจ้าบ้านเชลซีเองก็ยังคงมีนักเตะบาดเจ็บอยู่หลายคนเลยนะ เวลลี่โฟฟาน่า ลิสเจม โรมิโอ ลาเวีย คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู โรเบิร์ต ซันเชส ส่วนเบนชีเวลนะ รีไวโควิล อันนี้รอเช็คฟิตอีกทีหนึ่ง ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองอย่างที่รู้นะคะว่าลิชาลิซานโดมาติเนสแล้วก็ลินเดเลิฟเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะแล้วก็ต้องพักกันทั้งคู่เลย 1 เดือนเรามาคาดการณ์นะคะ 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่านะคู่เซนเตอร์นะคะราฟาเอลวารานยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์แบ็กซ้ายเป็นอารอนวานบิสซาก้าขวาเป็นดาโลนะคะ ตรงกลางคอบบี้ไมนูยืนคู่กับคาเซมิโร่เพย์เมเกอร์เป็นบรูโน่แฟร์นันนะริมเส้นทางซ้ายมาคัตแรชฟอร์ดขวากานาโชหน้าเป้าก็เป็นลาสมุทฮอยลุนถ้าดูจาก head to head นะคะ ล่าสุดที่เราเจอกับเชลซีเนี่ย5นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะคะแมนยูก็ชนะ 2 เสมอ 3 นะคะ โดยที่นัดล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะเชลซีไปด้วยสกอร์2-1 เว็บไซต์ WhoScored เนี่ยเขาก็มองว่าเกมในค่ำคืนนี้เชลซีน่าจะเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-2 ก็เดี๋ยวเรามารอเชียร์ทีมกันละกันนะคะ ว่าคืนนี้จะเป็นยังไง ฟอร์มผีเข้าผีออกแบบนี้นะคะ นักเตะก็เจ็บอ่อนๆแอดๆตี 2:15 ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ